สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นาฏศิลป์ไทย บาย ครูเนเน่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะม หก เราจะเรียนการปฏิบัติท่ารำแม่บทเล็กนะคะ ในท่อนที่ห้านะคะ ในท่อนที่ห้าเป็นท่อนของยอดตองต้องลมพรหมนิมิต อีกทั้งพิสมัยเรียงหมอนนะคะ จะเป็นยังไงเรามาเริ่มกันเลยค่ะสำหรับท่ายอดตองนะคะ เราหมดโบกก่อนนะคะ ยกมือซ้ายขึ้นตั้งวงมือขวาจีบส่งหลังนะคะ ยอดตอง มือที่จีบส่งหลังยกขึ้นมา ตั้งวงนะคะ ระดับหน้านะคะ มือซ้ายนะคะ เปลี่ยนเป็นจีบนะคะ จีบหงาย อ่าเอาใหม่นะคะ หมดโบก ไปเปลี่ยน จีบ มือที่จีบลากลงไปค่ะ จีบส่งหลัง มือที่ตั้งนะคะ พลิกเป็นจีบเข้าหาหน้าผากนะคะ ท่ายอดตอง ปล่อยมือออกนะคะ ต้องลม มาเปลี่ยน เอย เออฮะเออเอิงเอยนะคะ เอาใหม่นะคะ หมดโบก ไปจีบยอด ตอง ต้อง ลม เอย ปล่อยออกหนึ่ง จีบเข้าหาหน้าผากนะคะสอง ทีนี้ตั้งวงล่างค่ะ พรหม นิมิตท่าไหว้นะคะ พรหมนิมิต แทงมือลงนะคะ อีกทั้ง อ่านอีกทั้งนะคะ อีกทั้ง พิษสมัยเอ่ย มือไขว้กันนะคะ ทาบไว้ที่อกนะคะ พิษสมัยเอ่ย นับค่ะหนึ่ง สอง สาม จีบนะคะ มือทั้งสองข้างจีบกลางอก เรียง หมอนยกขึ้นมา มือซ้ายตั้งวง มือขวาเหยียดแขนตึงนะคะหนึ่ง สอง สาม จีบ หนึ่ง สอง สาม โบก เดี๋ยวเราเอาใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ อ่าหมดโบก ไปจีบ ยอด ตอง ต้อง ลมเอ่ย เออเออเอิงเอย พรหมนิมิต อีก ทาง พิสมัยเอ่ย เออเออเอิงเอยไปจีบกลางอกค่ะ เรียงหมอน เออเออเออเอิงเออ เออเออเอิงเอย ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเข้ากับจังหวะเพลงนะคะ เริ่มตั้งมือโบกไว้นะคะ รอจังหวะเพลงเลยค่ะ ไปจีบยอด ตองเข้าหน้าผากนะคะ ปล่อยออก แล้วจีบเข้า ไปอีกรอบค่ะ หนึ่ง จีบ สอง ไปตั้งวงล่างนะคะ พรหมนิมิต แทงมือแล้วตั้งอีกครั้งนะคะ อีกครั้ง ปลายมือไขว้ค่ะ พิษสมัย นับค่ะ หนึ่ง สอง สาม จีบกลางอกนะคะ เรียงหมอน หนึ่ง สอง สาม จีบ หนึ่ง สอง สาม โบก จบไปแล้วนะคะกับการปฏิบัติท่ารำแม่บทเล็กในท่อนที่ห้านะคะ ให้นักเรียนไปฝึกปฏิบัติแล้วถ่ายคลิปส่งครูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ